โอ้ นี่เจ้าเต๋าเต๋าไร้ควันเจ้าป่าเจ้าสุดยอดเลยเจ้าเนี่ย อ่า นี่ วัตถุที่เหลือใจแต่ว่านั่นทายว่ายังว่าลูกบ่บ่นักเจ้าน่ะว่าแห้งจะไฟน่ะวันนี้แห้งขนาดเลยเจ้า เพราะว่าขยายเต๋ากว้างขึ้นเจ้า เราดูน้ำเดือดเจ้านี่ ตั้งแค่สี่นาทีนะเจ้าเดือดสามนาทีเดือดพุดพุดพุดแล้วเลยเจ้า เดี๋ยวนี้เอามันแก้วใส่ให้สามหัวนะเจ้าว่าจะต้มดู อ่านี่เจ้า อันนี้ก็ต่อมันนะเจ้าต่อต่อยาวประมาณสองเมตรนะเจ้า อันนี้ก็หัวโครงนะเจ้าเป่าพัดลมนะเจ้าตัวนี้ ตัวนี้เขียวๆนี่จะเป็นตัวพัดลมเป่าพัดลมไปเจ้า อันนี้เป็นถังน้ำมันนะเจ้าน้ำมันยังหยดติ่งๆน้อยเดียวเลยเจ้าเนี่ยปล่อยน้ำมันเชื้อเพลิงไปเดี๋ยวเจ้า ใจไปเยอะเจ้า อันนี้ก็เป็นถังถังปิ๊บเนี่ยเจ้าเอาใส่น้ำมันไว้ในนะเจ้า เจ้า วัสดุง่ายๆนะเจ้า วัสดุเหลือใช้นะเจ้าเอ่อมาถ่ายชมให้ดูนะเจ้าว่ามันดีมากๆเลยนะเจ้า ประหยัดเชื้อเพลิงมากเลยไฟลุกแฮงขนาดเจ้า แล้วบ่มีควันนะเจ้าก็มันเป็นมันก็สุดยอดของเราเจ้าว่าน้ำมันเข้าไปนี่บ่มีควันเลยนะเจ้า อ่าไฟลุกนักขนาดนะเจ้า โอเคเจ้านี่ อ่าขอ เตาไร้ควันเจ้าที่สร้างขึ้นมาเองเจ้า